Doinker นี่ก็เป็นผู้ผลิต Stabilizer ยี่ห้อหนึ่งที่ผมว่าเป็นรุ่นที่นักกีฬาหลายๆคนเลือกใช้นะครับ มีหลาย ๆ รุ่นที่ออกมาแล้วถือว่าเป็น Stabilizer ที่แบบเป็นตัวท็อปน่าจะดีที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลยนะครับ อย่างก่อนหน้านี้หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับตัว Doinker Hero นะครับ ซึ่งเป็น Stabilizer ที่เป็น Ultra High Mod คือเป็นคาร์บอนแบบพิเศษที่แข็งแล้วก็ถ่วงน้ำหนักได้เยอะมาก ๆ ในปีนี้ครับตัวของ Doinker มี strap รุ่นใหม่ออกมา 2 รุ่นครับ ซึ่งพัฒนามาจากตัว Hero เดิมที่เราเคยรู้จักกัน เป็นรุ่นใหม่นะครับ มีชื่อว่า Doinker Champion แล้วก็ Doinker Podium ครับ สองตัวนี้นะครับเป็น Stabilizer ที่ออกแบบมาสำหรับการยิงที่นักธนูที่ต้องการถ่วงน้ำหนักที่ปลายเยอะๆนะครับ ตัวท่อคาร์บอนตรงนี้เป็นท่อคาร์บอนที่ทำจาก Ultra High Modulus Carbon ก็คือเป็นคาร์บอนที่มีความหนาแน่นสูงนะครับ มีความแข็งมาก แล้วก็ลักษณะของ Stabilizer ตัวนี้ครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดแค่ 0.475 นิ้ว ก็คือประมาณ 1.2 เซนติเมตรเท่านั้นเอง เราจะเห็นว่าตัวท่อตรงนี้ท่อเล็กมากๆ ขนาดของ Stabilizer ตัวนี้เล็กขนาดไหนนะวันนี้ผมลองมาเทียบกับตัว Doinker Precision Balance ซึ่งเป็น Stabilizer ที่ก็มีขนาดเล็กระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเล็กลงไปอีกนะครับทำให้ Stabilizer ตัวนี้ตัว Doinker Champion แล้วก็ Podium เนี่ยครับมันจะมีการต้านลมที่น้อยมากนะครับ เพราะว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กเวลาเราถือคันเราโฮคันเล็งครับโอกาสที่ลมมันจะตีกับตัว strap เนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่าขนาดมันเล็ก แต่ว่าขนาดเล็กแบบนี้นะครับเราสามารถจะถ่วงน้ำหนักที่ปลายได้เยอะมากครับ สองตัวนี้ครับ Podium กับ Champion เนี่ยถ้าเราหยิบมาเทียบดูกันเนี่ยดูข้างนอกนะครับหน้าตามันจะเหมือนกันเลยนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตัวเมาส์ตัวอะไรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือความแข็งของตัวท่อคาร์บอนตัวนี้ครับถ้าเป็นตัวแชมเปี้ยนเนี่ยจะมีความแข็งมากกว่า จะออกแบบมาให้สำหรับคนที่ต้องการถ่วงน้ำหนักเยอะๆครับอาจจะน้ำหนักประมาณ 10-15 ออนซ์ขึ้นไปนะครับคนที่ต้องการถ่วงหนักๆพอ strap มันแข็งเนี่ยมีความแข็งปุ๊บเนี่ยถ้าเราถ่วงหนักครับมันก็จะมีการสะบัดน้อย แต่ถ้าเราใช้ strap ที่มันมีความแข็งค่อนข้างน้อยหรือมันค่อนข้างนิ่มเนี่ยครับเราใส่น้ำหนักที่ปลายเยอะเวลายิงไปมันจะสะบัดได้มากอันนี้ก็จะออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการถ่วงหนักโดยเฉพาะเลยก็คือตัวแชมเปี้ยนนะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการถ่วงหนักมากนะครับแต่ว่าเป็นวัสดุลักษณะการออกแบบที่ใกล้เคียงกันเลย ก็คือรุ่น Podium ครับ สำหรับตัว Podium ตัวนี้ตัวสเปคมันจะออกแบบมาให้ใช้สำหรับน้ำหนักถ่วงประมาณสัก 4-10 ออนซ์ประมาณนี้นะครับเป็นตัว Podium ถ้าใครต้องการจะถ่วงมากกว่า 10 ออนซ์ก็อาจจะแนะนำเป็นตัวแชมเปี้ยนมากกว่า ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับส่วนปลายตรงนี้ก็คือมีตัว damper นะครับเป็น Doinker Exo Damper มันจะเป็นปลอกเป็นพลาสติกอยู่ด้านนอก แล้วก็มียางอยู่ด้านในตัวซับแรงตรงนี้นะครับช่วยในการลดเสียงแล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนของคันธนู ข้อดีของตัว Exo Damper ตรงนี้ครับด้วยความที่มันมีเป็นเหมือนปลอกของพลาสติกด้านแข็งอยู่ด้านนอกเนี่ยมันทำให้เวลาเราใส่ weight น้ำหนักถ่วงไปเยอะๆครับมันไม่ห้อย ถ้าเราใส่เป็นยางปกติที่เป็นก้อนปกติอะถ้าเราใส่น้ำหนักมากๆครับมันก็จะได้น้ำหนักตรงปลายมันก็จะทำให้ตัวยางเนี่ยมันย้อยห้อยลงมา แต่ว่าตัว Exo Damper ตัวนี้จะไม่เป็นแบบนั้น มันออกแบบมาสำหรับการถ่วงหนักโดยเฉพาะเลย แล้วก็คุณภาพยางของ Doinker นะครับผมว่าน่าจะเป็นยางที่ดีที่สุดในปัจจุบันเลยครับเพราะว่า Damper ของ Doinker เนี่ยบางทีหลาย ๆ รุ่นที่เราใช้กันมาเนี่ยใช้มาได้เป็น 10 ปีตัวยางนี้ก็ยังคุณภาพดีอยู่เลยครับ ตัว weight ของ Doinker ที่มันมากับตัว Podium แล้วก็ตัว Champion เนี่ยครับมันจะเป็น weight ที่เขาเรียกว่า 421 weight ก็คือมันจะเป็น weight ที่มี 3 ขนาดครับมีขนาด 4 ออน 2 ออน แล้วก็ 1 ออน แยกเป็น 3 ชิ้นครับทำให้เราสามารถจะเลือกน้ำหนักได้นะครับทั้งหมดโดยรวมกันเนี่ยก็คือเป็น 7 ออน มันจะมี 3 ก้อนแยกให้ดู ปึ๊บ ชุบนี่นะครับจะมีไซส์ 4 ออน มี 2 ออน แล้วก็มี 1 ออน คือเรามี 3 ขนาดแบบนี้เราสามารถจะเลือกน้ำหนักได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือเราจะเนี่ยถ้าเอา 1 ออนก็คือก้อนเดียวนะครับ 2 ออน 3 ออนก็ประกบกัน นี่เป็น 4 ออน 5 ออน 6 ออน 7 ออนได้หมดเลยนะครับ แล้วใครที่ต้องการน้ำหนักมากกว่า 7 ออนที่มันให้มาตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะซื้อตัว 421 weight เนี้ยใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกครับ สำหรับตัว long rod นะครับก็คือจะมีแชมเปี้ยนกับ Podium ถูกไหมครับแล้วก็ถ้าต้องการให้เข้าชุดกันครับมันก็จะมีเป็นตัวสั้นตัวถ่วงข้าง ตัวนี้จะมีชื่อว่า Doinker Sidekick นะครับก็จะเป็น ลักษณะโครงสร้างขนาดเนี่ยก็จะเท่ากับตัวแชมเปี้ยนแล้วก็ Podium นะครับเช่นเดียวกันมาพร้อมกับ Exo Damper Weight 7 ออนแล้วก็ตัว Soft Cap ตัวปลายยางตรงนี้นะครับก็เป็นชุดที่สามารถจะใส่เข้ากันได้ใครมี long rod ตัวนี้แล้วก็อยากได้ side rod ที่เข้าชุดกันก็เลือกเป็นตัว Doinker Sidekick ตัวนี้ได้ครับ สำหรับความยาวของตัวแชมเปี้ยนแล้วก็ Podium นะครับตัว long rod ทั้ง 2 รุ่นตัวนี้มันจะมาที่ความยาว 30 นิ้วนะครับส่วน side rod ตัวด้านข้างตัวนี้ครับตัว Doinker Sidekick ก็เลือกได้ครับมันจะมี 2 ไซส์ก็คือมี 12 นิ้วกับ 15 นิ้ว อย่างตัวที่เห็นในมือผมเนี่ยคือ 12 นิ้วใครอยากได้ยาวกว่านี้ก็เลือกเป็นตัว 15 นิ้วให้เข้าชุดกันได้ครับ สำหรับนักธนู compound คนไหนนะครับที่อยากได้ stabilizer ที่สามารถจะซับแรงได้ดีนะครับช่วยเราถือเล็งได้นิ่ง ใส่ถ่วงน้ำหนักได้เยอะนะครับก็ลองดูตัวนี้ครับ2ตัวรุ่นนี้ของ Doinker ทั้งแชมเปี้ยนแล้วก็ Podium นะครับใครที่อยากได้ถ่วงหนักๆนะครับก็เลือกตัวแชมเปี้ยนถ้าใครคิดว่าไม่ได้ถ่วงหนักมากก็อาจจะลองเป็นตัว Podium ก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับแนะนำจริงๆถ้าใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำให้แวะมาลองครับมาลองเอาตัว2 stab รุ่นนี้ลองใส่กับคันของคุณดูนะครับแล้วมาลองยิงที่ Archery ไทยของเราแล้วก็อาจจะได้คำตอบมากขึ้นว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ